สวัสดีครับผม Nutty Gamer นะฮะ คลิปนี้จะมาทำการทดสอบหมวกบาโฟเล็กกับหมวก+7Drooping นะครับ ว่าหมวกใบไหนเนี่ยมันคุ้มค่ากว่ากัน ซึ่งบอกเลยนะครับว่าหมวกทั้ง2ใบเนี่ยเป็นหมวกที่สาย ASPD เนี่ยต้องมีหลายๆคนที่กำลังจะซื้ออาจจะกำลังสงสัยนะฮะว่าหมวกอันไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน ซึ่งราคามันก็ต่างพอสมควรนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยหมวกบาโฟเล็กราคาของเซิร์ฟโลกีเนี่ยจะอยู่ที่ 5-6.5M ในส่วนบวก7หมวก Drooping เนี่ยราคาจะอยู่ราวๆ 6.5 ถึง 10M ราคาถือว่าห่างกันพอสมควรนะ เอาละสิ จะเลือกใบไหนให้คุ้มค่าที่สุดกับเม็ดเงินที่เสียไป รับชมการทดลองก่อนตัดสินใจนะ โอเค ผมจะไม่ทำการทดลองกับหุ่นนะฮะ เอาแบบทดลองแบบใช้งานจริง จะได้เห็นภาพชัดๆนะฮะ เริ่มจากหมวกบาโฟเล็กเนี่ย เมื่อโจมตีระยะใกล้ มีโอกาสติด skill อะดรีนาลีนเลเวล 2 เป็นเวลา 1 นาที และมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก ถ้าใช้คู่กับสัตว์เลี้ยงบาโฟเล็กนะฮะ และจะมีโอกาสติดเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะ ถ้าหากเลี้ยงบาโฟเล็กเนี่ยจนสนิทสนม ตอนนี้เราทดลองหมวกเปล่าไปก่อนนะฮะ เพราะว่าบาโฟเล็กเนี่ยจับโคตรยากเลยนะฮะ แล้วไข่เนี่ยราคาแพงสุดๆ ผมก็จะทำการตี monster นะฮะไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 20 นาทีด้วยกัน แล้วเรามานับจำนวนครั้งนะฮะว่ามันติดกันกี่ครั้ง ตอนนี้ ASPD ของผมนะฮะอยู่ที่ 182 เมื่อติด skill อะดรีนาลีนนะฮะ ASPD ของผมจะอยู่ที่ 188 ตอนนี้ก็ขออนุญาตเร่งภาพนะฮะ แล้วก็มานับจำนวนครั้งพร้อมๆกันนะฮะว่ามันติดกันกี่ครั้ง ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะฮะ skill ติดไปทั้งหมด 6 รอบ เท่ากับว่าเรามีเวลามันกับ ASPD ที่ได้ใน 20 นาทีเนี่ย เป็นเวลาถึง 360 วินาทีด้วยกันนะฮะ และตอนนี้ในขณะที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นะฮะ ผมแนะนำให้ดูจนจบคลิป เพราะว่าช่วงท้ายคลิปนะฮะ จะมีทริคเด็ดๆ เพื่อเพิ่มการตัดสินใจแน่นอนนะฮะสำหรับหมวกทั้ง2ใบนี้ ต่อไปก็ถึงคิวของเจ้าหมวก Drooping บวก7กันแล้วนะฮะ ความสามารถของมันก็คือเพิ่มความเสียหายแก่ monster ประเภทกึ่งมนุษย์ แรงขึ้น 10% รวมถึงมนุษย์ด้วยนะฮะ อันนี้มีประโยชน์มากนะฮะใน Guild War แน่นอนครับ และมีโอกาสเพิ่ม ASPD 100% เป็นเวลา 7 วินาทีด้วยกัน ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆนะฮะ แต่ว่ามันติดตรง 7 วินาทีนี่แหละ ถ้าติดไม่บ่อยนี่จบกันเลยนะฮะ ตอนนี้เบิกล่องยิงไป 1 เม็ดแล้วนะฮะ เทียบกันจ่าๆนะฮะ ASPD ที่ได้เนี่ย เพิ่มมากกว่าตอนใช้หมวกบาโฟ 1 หน่วยนะครับ เม็ดที่ 2 ตามมาติดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะฮะ skill ติดไปทั้งหมด 13 รอบ เท่ากับว่าเรามีเวลามันกับ ASPD ที่ได้เนี่ยเพียง 91 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ แต่เจ้าหมวก Drooping นะฮะ ไม่ได้จำกัดเหมือนกับหมวกบาโฟเล็ก ซึ่งสายยิงไกลเนี่ยสามารถใช้หมวกนี้ได้ แต่หมวกบาโฟเล็กเนี่ยจำกัดว่าจะต้อง เป็นสายโจมตีระยะใกล้เท่านั้นนะครับ skill ถึงจะทำงาน แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะทุกคน ไอหมวกบาโฟเล็กเนี่ยมันมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะฮะว่าสายยิงไกลเนี่ยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งมันบอกว่าโจมตีระยะประชิด แต่จริงๆนะผมได้ลองทดสอบเพิ่มเติมดูแล้วนะ คือใช้ธนูนะฮะให้โลกยิง คือสายยิงไกลเนี่ยก็ติด skill เหมือนกันนะฮะเอาแล้วไง ซึ่งผมว่ามันเป็น bug เล็กๆ ที่สำคัญสำหรับหมวกใบนี้เลยนะครับ จบคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าหมวกใบไหนน่าใช้กว่ากัน ถ้าคลิปนี้นะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอ้อก่อนไประวังหมวกบาโฟราคาขึ้นนะจ๊ะ